ค่ะน้าในค่ะ
สวัสดีค่ะน้านาย
สวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้าในเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็เรียกร้องค่ะ เลขของน้าในเข้าอีกค่ะ เข้าบ้านเลขที่โรงงานเนาะค่ะ
เลขที่โรงงานค่ะ
ครับ
ค่ะ เข้าบ้านเลขที่โรงงาน แต่ว่ามางวดนี้ถามน้าในค่ะฝันถึงโรงงานเก่าอีกคือเก่าบ่น้าใน
สวัสดีเด้อจ้าเด้อครับ แต่ว่างวดนี้นั่นจั่งใดก็อย่าลืมเอาเด้อจ้าแต่ว่าโรงงานเก่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันมันทันได้ออกอยู่ มันยังอยู่หกเก้ากับเก้าเก้ากับหกหกมันมันเข้าตัวนั้นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามักงวดนี้มักหกเก้าหกเก้ากับหกสี่จ้ะทั้งบนทั้ง
หกเก้ากับหกสี่
จ้ะ
น้าในฝันไปจังได
ฝันว่าหมู่นั่นพาพากัน พากันแบบว่าอิหยังล่ะ แข่งตะกร้อกันน่ะนะเตะตะกร้อกัน
ค่ะ
แข่งตะกร้อหมู่ว่า อ้าวกูคือได้สี่ทางนั้นคือได้หกเพิ่นว่าอ้าวแล้วเป็นจั่งใดล่ะบัดนี้คือได้สี่คือได้หกเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนั้นเขาก็ว่าได้สี่ได้หกก็สิเป็นหยังล่ะก็หกสี่สี่หกตั่วก็เว้ากันหัวกันอ้าวทั้งที่เสิร์ฟไปแล้วคือทางนั้นคือได้สี่ทางนี้คือได้หกคือบ่ไปบ่มาคืออยู่หม้องเก่าจั่งซี้นะความฝันของผมนะแข่งตะกร้อกันโรงงานผมมันมีแต่มีหม้องแข่งตะกร้อ
ค่ะ ค่ะ
มีสนามตะกร้อแข่งนำ
ความหมายผู้หนึ่งได้สี่ผู้หนึ่งได้หกความหมายคนบ่
ครับ คนเว้าว่า อ้าวทางนี้คือได้สี่บ่แล่นไปแล่นมาอยู่คือเก่าทางก็ได้หกคือกันทางนี้ก็ได้สี่เนี่ยลบไปลบมาส่ำเก่าบ่แล่นแต้มบ่แล่นขึ้นแล่นลงนะ
โอ้ว่า
ความหมาย อ้าวอาซั้นก็ส่ำนั้นก็เอาส่ำนั้นตั่วหกสี่สี่หกนั่นติล่ะเพิ่นว่า
โอ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าผู้เพิ่นเชียร์ผู้ข้างสนาม
้ ค่ะ
ทางสนามมีผู้เฒ่าเสียบอก
เออ มีหมู่พวกพวกหมู่พวกเชียร์กัน เชียร์กัน
ค่ะ
ว่าซั้นก็หกสี่สี่หกติล่ะว่าซั้นเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าอั่นมีคนหนึ่งได้ถือกระดาษมาเขียนเด้อ เขียนใส่เขียนใส่บิลใบใบใบกระดาษแบบนี้แหละ
ค่ะ
ค่ะ
เขียนใส่ อ้าวคือจั่งเขียนหกแต่โดนแล้วตอนนี้มันคือสี่คือเก่าอยู่หกกับสี่ก็หกสี่สี่หกติข้อยก็ว่าจั่งซี้แหล้วในความฝันเนาะ
ค่ะ
ผมว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
ค่ะ
เขียนเขียนใส่กระดาษมานะ
ค่ะ
ฝั่งนั้นฝั่งนั้นก็ได้หกฝั่งก็ได้สี่ลบไปลบมาบ่แล่นหน้าแล่นหลังอยู่คือเก่าอยู่นั่นนะ
น้าในได้เบิ่งตัวเลขในกระดาษบ่
เดี๋ยวเบิ่งในกระดาษอยู่ก็หกก็เขียนหกแล้วก็ขีดแล้วก็สี่อยู่ว่าแต้มแต้มบ่เลทแต้มตะกร้อเนาะ
เป็นสีใดน้าใน
ค่ะ
เห็นสีตัวเลขบ่
เห็นสี
สีใด
สีแบบนั้นแหละ
สีแดงเลย
แม่น
โอ้สีแบบนี้น้าในว่าท่านผู้ชมโอ้
อืม
เนาะสีแดงค่ะ
แต่ว่าก็อยากฝากท่านผู้ชมไว้เด้อว่าจั่งใดก็หกเก้าตามแหน่เด้อมักแรงเดะคือกัน
โอ้หกเก้าอีก
แม่น
ค่ะ
เพราะว่าแล้วมันเก้าทับสามสิบเก้าหมู่หกก็เลยมักหกเก้ามาหันมันออกเก้าสามแล้ว
หก
ค่ะ
ย้านมันมาหกเก้าเก้าหก
หกเก้านี่เป็นเลขมักเนาะ
แม่น
ค่ะ
อืมค่ะ คือเว้าง่ายๆค่ะท่านผู้ชมนะในนี่เพิ่นฝันเห็นหมู่อยู่โรงงานเก่าเตะตะกร้อ
เตะตะกร้อ แข่งตะกร้อกัน
แข่งตะกร้อกัน
อือ แข่งกีฬาสีน่ะ
โอ
ค่ะ
ประจำปีน่ะ
้
ประจำปี
ค่ะ
ค่ะ
จั่งใดจั่งขวัญอยู่พู้นบ่จั่งฝันเห็นโรงงานนั้นอยู่เลย ฝันม่วนพร้อมเด้อ ม่วนม่วนตลอดโลด
คันฝันม่วนยามใดนี่สำคัญเดะเนาะ
ค่ะ
ม่วน
ค่ะ
ความฝันน่ะนาย
บัดนี้บัดนี้ฝันม่วนบ่พอไปเข้าห้องน้ำส้วมเต็ม มีตั้งแต่ขี้เต็มส้วมราดก็บ่ลง
อืม โอ
ฝันดีบ่ดีบ่รู้เด้อนี่เด้อ
้
เว้าความจริงของความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำ
ค่ะ แต่ว่าไปเข้าห้องน้ำมีแต่ขี้เต็ม
อืม
น้าในบ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อแม่นบ่
บ่
ค่ะก็ท่านผู้
ขยะแขยงแบบ
อื
ค่ะก็ท่าน
อืม
ม
ผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
บางท่านฝันเห็นขี้ได้เงินได้ทองแต่ว่าสำหรับน้าในนี่บ่เคยจักเทื่อ
แม่น แต่ว่าก็ขยะแขยง
น้าในบ่เคยฝันเห็นขี้เห็นหยังเนาะ
อืม ค่ะเต็ม
สิไปเข้าห้องน้ำ
เลย
ขี้เต็มส้วมเลย
ค่ะ
ค่ะ
ราดก็บ่ลง
แต่ว่าที่สำคัญตัวเลขที่เขาเขียนแต้มที่แข่ง
แต้มตะกร้อ หกกับเลขสี่ขีดกันนะ
ตะกร้อกันนี่ เลขหกกับเลขสี่ขีดละกันไว้
ก็เลย เออผู้เฒ่าเลยว่าก็รวมกันติล่ะไปหกสี่เพิ่นว่า ก็รวมกันแต่ไปหกสี่สี่หก เพิ่นว่าจั่งซั้นในความฝัน
ขีดละกันไว้ก็เป็นตัวเลขสีแดงเนาะ
ค่ะ
แม่น เพิ่นเขียนใส่กระดาษแบบนี้แหละ แบบว่า
ค่ะ
นับแต้มตะกร้อนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่ไปบ่มามันอยู่ส่ำนั้นคือเก่า อันหกก็อยู่คือเก่า เลขสี่ก็อยู่คือเก่า
บ่มีไผขึ้นไผลงบ้านนี้
บ่ อยู่คือเก่า
หกก็หกสี่ก็สี่
อืม
เออ เพิ่นก็ถือกระดาษ อ้าว มาเบิ่งกันน่ะกระดาษเขียนจั่งใดเนี่ย ก็เห็นแต่เลขหกขีดแล้วก็เลขสี่นั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งๆที่เตะตะกร้อก็เตะกันไปเตะกันมาอยู่จั่งซั้น
ขีดกัน เออเตะไปเตะกันมาอยู่แข่งกันม่วนกันนี่
แต่ว่าแต้มก็บ่ขึ้นบ่ลงเลย
เอ้า เขาว่าอิหยังแต้มมันคืออยู่เก่าเก่าคือบ่ขึ้นบ่ลงคืออยู่แต่ส่ำนั้นเลย
จนผู้เฒ่าได้บอกเนาะ
ผู้ท้วง เอ้า ว่าซั้นก็หกสี่สี่หกติล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยว่าในความฝัน
ผู้เฒ่าข้างสนามจนบอกเนาะ
ครับ ก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
ค่ะ
ถ้ามันเข้าให้อีก งวดว่างหั้นก็ได้อยู่แต่ข้าพเจ้าบ่ได้ซื้อนำจักบาท
ค่ะค่ะ
บ่ได้นำ
อืมค่ะบ่เป็นหยังเนาะให้โชค
ค่ะ
เอฟ ซี ทางบ้านเพิ่น
ครับ
เอาไปเป็นแนวทางเอาเนาะคันเพิ่นหมานก็บ่ลืมน้าในเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าน้าในนี่ก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นเดะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่างวดผ่านมาฝันเกี่ยวแก่กับโรงงานค่ะท่านผู้ชมตัวเลขก็ไปออก
โรงงานมาตลอด ว่างหั้นก็หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดก็เข้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้ามาตลอด เจ็ดห้า เอ๊ย ก็เจ็ดห้ากับหนึ่งแปดก็เข้า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เข้ามาเรื่อยเรื่อยนั่นล่ะ บ่
ค่ะ
ค่ะ
ได้เว้าไปบ่รำบ่รอยนะ
น้าในเพิ่นก็จำได้เนาะ
ค่ะแต่ว่าก็
เว้าเว้าตามความฝันของที่ฝันมานี่ล่ะ
ก็หวังว่างวดนี้สิหมานอีกเนาะน้าในเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ตัวเลขในความฝันนั่นสีแดงชัดเจนเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็แปลกเด้ผู้เฒ่าไปนั่งเชียร์กีฬาตะกร้อ
ก็เอาเก้าสี่ก็ได้ ผู้เฒ่าก็ตีเก้าก็ได้ เพิ่นว่าหกสี่เก้าหกสี่เก้าสี่หกก็ได้
จัก จัก จักคนน้าใน
เพราะว่าตีผู้เฒ่าใส่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอยากได้สามตัว
ค่ะ
อื
ก็เก้าหกสี่เก้าสี่หกก็ได้
ม
ค่ะ ให้เพิ่นหมุน
แล้วแต่
ค่ะ
เอาเนาะน้าในเนาะ
ท่านผู้ชมสิแนะนำตามเนาะ
เพราะว่าเลขหกกับเลขเก้าก็ถือว่าตัวเดียวกัน
ค่ะ
ตัวเดียวกัน
เนาะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญนี่ผู้เฒ่าจักคนน้าในในความฝัน
ผู้เฒ่าหลาย
โอ้ มีแต่ผู้เฒ่า
ค่ะ
ผู้เฒ่าแล้วก็พวกหัวนมบ่แน่น
บ่แน่เดะเนาะ คันผู้เฒ่าหลายนี่บ่แน่เลขเก้าอาจจะมีติดมาอีกก็ได้
ค่ะ
แม่น
ก็อย่าลืมหันหัวเนาะน้าในเนาะ
แม่น
ค่ะ
แต่ว่ากันไว้หกเก้านั่น เพราะว่าเก้าทับสามเป็นเก้าหมู่หก มันก็หกเก้าเก้าหกอาจจะมีสิทธิ์มาก็ได้
ค่ะ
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 เพราะว่ามัน มัน มันเครื่อง เครื่อง เครื่องกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็มักอยู่
ค่ะ
มักหลายเทื่ออยู่หั้นบ่ได้ซื้อจักเทื่อ
ค่ะ
มักหลาย บ่ได้ซื้อ
งวดนี้มักแห้งบ่
มัก
ค่ะ
มักหกเก้าเก้าหก
มัก มักหกเก้า
แม่น
อืมค่ะ
ตัวใดที่ข้อยมัก บัดตัวข้อยบ่มักก็อยู่นำกันนั่น ตัวนั้นมันมาออกคันว่าเที่ยวนั้น้ว่ามักอิหยัง
โอ
ว่าหนึ่งแปดมักบ่ บ่มักไปมักอิหยังก็เจ็ดห้า
อา มัก
เอ๊ย เจ็ดหกอะ มันออกหนึ่งแปดแปดหนึ่งนั่น
ค่ะ
ค่
ค่ะ
เออ มันก็
ะ
ค่ะ
กลับความกัน
ค่ะ แนวให้ไปเป็นแนวทางเนาะ
เออ เออ
ค่ะ
ในเนาะ
คือกันกับหนึ่งสี่กับหนึ่ง หนึ่งเจ็ดก็ว่ามักตัวใด ก็ว่ามักหนึ่งสี่มันออกหนึ่งเจ็ด เลขสองขุมเนาะ
ค่ะ สิมัก
เออ มันกำกวมกัน
กลับกันเนาะ ค่ะ
ค่ะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ ส่วนสามตัวนั้นในว่าเอาเก่าเขาเป็นเก้าหกสี่เนาะ
เก้าหกสี่ก็ได้จ้ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าผู้เฒ่าทักท้วง
ค่ะสำหรับคลิปนี้น้าในก็มีส่ำนี้เนาะน้าใน
ครับผม บ่มีหยังมากมายดอกจ้ะ
ค่ะ
ตามความฝันความจริงที่เว้าให้แนะนำให้
ค่ะ
ท่านผู้ชมติดตามมาตลอดนั่นแหละ ตามความฝันความว่าครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้าในค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้าในค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกาสิมาสรุปตัวเลขของน้าในให้ท่านผู้ชมทางบ้านเบิ่งเนาะค่ะเนาะเก้าหกสี่ค่ะท่านผู้ชม หกสี่สี่หกเก้าหกเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะน้าในนี่เพิ่นฝันว่าได้ไปเตะตะกร้อแข่งตะกร้อเบิ่งเขาแข่งตะกร้ออยู่โรงงานเก่าค่ะท่านผู้ชม ในความฝันนี่น้าในเพิ่นว่าฝันแบบม่วนอีกแล้วค่ะ ไปเบิ่งเขาเตะตะกร้อแข่งกัน ไปเห็นตัวเลขในกระดาษค่ะ เขาเขียนนับคะแนนให้ตะกร้อเนาะค่ะเนาะของแต่ละฝั่งค่ะ ก็เลยเห็นตัวเลข เลขหกกับเลขสี่ขีดละกันไว้เนาะค่ะเนาะน้าในเพิ่นก็เลยคิดว่าตัวเลขนี่น่าจะมาหกสี่สี่หกค่ะ แล้วก็เป็นตัวสีแดงค่ะท่านผู้ชม สีแดงแบบเข้มเลยเนาะค่ะเนาะน้าในเพิ่นว่าค่ะ จั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะเนาะน้าในเพิ่นว่าบ่แน่ค่ะ เลขหกหันหัวขึ้นเป็นเลขเก้าก็ได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมักเลขเก้าเอาเก้าใส่นำก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เลขสามตัวเป็นเก้าหกสี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของน้าในค่ะ แต่ว่าในความฝันนั้นเพิ่นเห็นตัวเลข หกสี่นั้นในกระดาษค่ะท่านผู้ชมเห็นสองตัวเนาะค่ะเนาะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือเลขเก้าค่ะท่านผู้ชมมักเลขสามตัวก็เอาเป็นเก้าหกสี่ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ จ่าป้อกะขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามช่องจ่าป้อค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ